สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การแก้กรรมที่แท้จริง ไม่ใช่บนบาน แต่คือหยุดทำพฤติกรรมเดิมๆ ในชีวิตของคนเรา มักเต็มไปด้วยความคาดหวัง บางครั้งจากตัวเอง บางครั้งจากสังคม และหลายครั้งมันกลับกลายเป็นกับดักที่เราสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว ลองมองรอบๆตัวดูสิครับ คนจำนวนมากยังคงโทษโชคชะตา โทษครอบครัว โทษการศึกษา โทษรัฐบาล หรือแม้แต่โทษเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่เคยหันกลับมาดูตัวเองว่า ทำไมชีวิตถึงวนซ้ำอยู่ในปัญหาเดิมๆ สิ่งที่เราเรียกว่ากรรม นั้นไม่ใช่เวรจากคนอื่นเท่านั้น แต่คือผลจากพฤติกรรมซ้ำๆ ที่เรายังทำอยู่ทุกวัน หลายคนเชื่อว่าแค่บนบาน สวดมนต์ หรือไปไหว้พระ สิ่งไม่ดีในชีวิตจะถูกลบ แต่ความจริง พฤติกรรมเดิมยังคงอยู่ ความคิดเก่ายังวนซ้ำ และใจที่ยังโกรธ ขี้เกียจ เห็นแก่ตัว ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง นั่นแหละคือสาเหตุที่ชีวิตยังวนอยู่ในความทุกข์ ลองสังเกตตัวเองสักนิด คุณโกรธง่ายไหม คุณใจร้อนทำอะไรโดยไม่คิดไหม คุณมักหาคนผิด หาคนรับผิดแทนตัวเองไหม คุณทำดีด้วยเงื่อนไข หรือทำดีเพราะหวังผลตอบแทนไหม ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นหมายความว่า กรรมที่แท้จริง ยังไม่ถูกแก้ไข เพราะคุณยังสร้างซ้ำ พฤติกรรมเดิมยังวนซ้ำ ความคิดเดิมยังวนซ้ำ ธรรมะบอกว่า การแก้กรรม ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่อยู่ที่ตัวเราเอง เราต้องกล้าเผชิญหน้าความจริง กล้าสังเกตตัวเอง กล้ายอมรับว่า ทุกความโกรธ ทุกความเกเร ทุกความเห็นแก่ตัว ทุกความประมาทในใจเราเองนั้น คือเหตุที่ชีวิตยังวนซ้ำ หลายครั้งคนเราพยายามแก้ปัญหา โดยหวังผลลัพธ์ทันที แต่พฤติกรรมเดิมยังคงอยู่ รู้ไหมว่า เหมือนกับเอาน้ำใส่ขันรั่ว เราเทเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะสิ่งที่ต้องแก้ไข อยู่ที่รอยรั่ว ไม่ใช่น้ำที่เทลงไป การหยุดสร้างกรรมเดิม จึงเป็นสิ่งที่ยากที่สุด และสำคัญที่สุด เพราะมันหมายถึงต้องหยุดนิสัยเก่า หยุดความคิดเก่า หยุดการกระทำที่ซ้ำซาก และนี่คือจุดเริ่มต้น การมองตัวเองอย่างตรงไปตรงมา การเผชิญหน้ากับพฤติกรรมเก่าๆ ที่ยังสร้างทุกข์ให้เราและผู้อื่น ชีวิตไม่ได้สอนว่าเราต้องโกรธ ต้องเร่งรีบ ต้องแข่งขัน แต่สอนให้รู้ว่า ทุกพฤติกรรมมีผล ทุกความคิดมีผล ทุกการกระทำสร้างกรรม ใครที่คิดว่าทำดี แล้วชีวิตจะดีทันที ลองมองลึกเข้าไป บางทีการทำดีนั้นเต็มไปด้วยเงื่อนไข แอบหวังผล แอบโกรธ หรือแอบอิจฉา นั่นแหละ ยังไม่ใช่การแก้กรรม การแก้กรรมแท้จริง คือเริ่มจากตัวเอง มองตัวเองให้เห็น หยุดพฤติกรรมเดิม ที่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น และกล้ารับผิดชอบกับการกระทำของตัวเอง ถ้าใครพร้อม ให้เริ่มจากวันนี้ ลองสังเกตใจตัวเอง ลองสังเกตพฤติกรรม ลองถามตัวเองอย่างจริงใจว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ มันยังสร้างทุกข์ให้ฉัน หรือคนอื่นอยู่หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ นั่นคือสัญญาณแรกของการแก้กรรมอย่างแท้จริง ไม่ใช่บนบาน ไม่ใช่สวดมนต์ ไม่ใช่คำปลอบใจจากใคร แต่การหยุดสร้างกรรม ซ้ำด้วยมือของตัวเอง หลังจากที่เราเริ่มมองตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และสังเกตว่าพฤติกรรมเดิมยังสร้างทุกข์อยู่ ภาคต่อของการแก้กรรมคือ การเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของกรรมเดิม ชีวิตของคนเรามักเหมือนกระจกสะท้อนตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ไม่ได้มาโดยบังเอิญ ทุกคำด่า ทุกความผิดหวัง ทุกอุบัติเหตุ หรือความเจ็บปวดในใจ ล้วนเป็นผลสะท้อนจากสิ่งที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ หลายคนมองว่าการทำดี คือการสะสมบุญ ทำบาป คือการสะสมโทษ แต่ความจริงคือ ทุกการกระทำที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ทั้งดีและไม่ดี จะสั่งสมและสะท้อนผลลัพธ์ในชีวิต ลองนึกดูครับ คนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น มักเจอคนเอาเปรียบตอบ คนที่ทำดีด้วยเงื่อนไข มักเจอความผิดหวังและเจ็บใจ คนที่โกรธง่าย ใจร้อน จะเจอสถานการณ์ที่ทำให้โกรธเรื่อยๆ คนที่เก็บความทุกข์ไว้ ไม่ปล่อยวาง จะวนอยู่กับทุกข์เดิมไม่จบ นี่คือกรรมเดิมที่ตามติดเรา และนี่คือความโหดร้ายของชีวิต มันไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นกระจกสะท้อน ถ้าเรายังทำเหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิม การแก้กรรมไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมและใจเราเอง ถ้าคุณเคยโกรธง่าย ต้องฝึกใจให้สงบ ถ้าคุณเคยเอาเปรียบ ต้องฝึกใจให้เห็นแก่ผู้อื่น ถ้าคุณเคยเห็นแก่ตัว ต้องฝึกใจให้เสียสละ ถ้าคุณเคยประมาท ต้องฝึกใจให้รอบคอบ และที่สำคัญ ไม่ใช่เพียงคิดบวก หรือพูดดี แต่ต้องทำจริง ทำต่อเนื่อง และเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของใจตัวเอง หลายคนบอกว่า ทำดีแล้วชีวิตยังเจ็บ ทำไมต้องเปลี่ยน คำตอบคือ การทำดีครั้งใหม่ ต้องทำโดยไม่หวังผลลัพธ์ ต้องทำด้วยใจที่สะอาดและมีสติ ไม่เช่นนั้น ความดีที่ทำ ก็จะถูกมอมเมา เหมือนกรรมเดิมที่ยังวนซ้ำ อีกสิ่งหนึ่งที่คนมักลืม การแก้กรรม ไม่ได้เกิดจากการรอให้ชีวิตสอน แต่เกิดจากการลุกขึ้นเปลี่ยนตัวเอง ถ้าคุณยังโทษโชคชะตา แปลว่าคุณยังไม่รับผิดชอบ ถ้าคุณยังโทษคนอื่น แปลว่าคุณยังไม่กล้าเผชิญหน้าความจริง ถ้าคุณยังทำซ้ำพฤติกรรมเดิม แปลว่าคุณยังไม่แก้กรรม การเปลี่ยนแปลง คือการอยู่กับความจริง เห็นตัวเอง เห็นความคิด เห็นพฤติกรรม และกล้าสร้างทางใหม่ นี่คือจุดที่หลายคนพลาด คิดว่าการอ่านธรรมะ ดูคลิป ให้คำปรึกษา หรือปลอบใจตัวเองเพียงพอ แต่จริงๆ ใจยังไม่เปลี่ยน พฤติกรรมยังไม่เปลี่ยน ผลลัพธ์ก็ยังวนซ้ำ ดังนั้น ถ้าคุณอยากออกจากวงจรกรรมเดิม ต้องเริ่มจากวันนี้ สังเกตตัวเอง ยอมรับความจริงในใจ กล้าหยุดพฤติกรรมเดิม และลงมือทำสิ่งใหม่ด้วยความตั้งใจจริง กรรมเดิมจะค่อยๆเบาบาง แต่ต้องไม่ลืมที่จะปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เราได้เผชิญหน้ากับกรรมเดิม เห็นผลสะท้อนของมันในชีวิต และเริ่มปรับพฤติกรรมตัวเอง ความจริงอีกอย่างที่ต้องยอมรับ คือกรรมไม่หายไปในชั่วข้ามคืน หลายครั้งที่คนพยายามทำดีครั้งแรก แล้วคาดหวังผลทันที แต่ชีวิตกลับยังมีอุปสรรค มีความเจ็บปวด มีความไม่สะดวกสบายเข้ามาอยู่เสมอ นั่นคือบททดสอบของการแก้กรรม กรรมเหมือนการเดินทางผ่านภูเขาสูง ไม่ใช่ทางราบที่เราจะไปถึงฝั่งโดยง่าย ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความไม่เข้าใจจากคนรอบตัว ล้วนเป็นรากฐานของการเรียนรู้และการเติบโต สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือ ความต่อเนื่องและความตั้งใจจริง ทำดีโดยไม่หวังผล ทุกการกระทำดี ต้องเป็นผลจากความตั้งใจที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เพื่อตอบสนอง ความคาดหวังของสังคม หรือเพื่อให้ตัวเองสบายใจ การให้โดยไม่มีเงื่อนไข การพูดด้วยความจริงใจ การช่วยเหลือโดยไม่หวังคำขอบคุณ นี่คือรากฐานของกรรมดี สังเกตและเรียนรู้จากความผิดพลาด ทุกครั้งที่ทำผิดพลาด หรือพฤติกรรมเดิมกลับมา มีสองทางเลือก ย้อนกลับไปในพฤติกรรมเดิม หรือเรียนรู้และปรับใหม่ การเลือกเรียนรู้และปรับปรุง คือการสร้างกรรมใหม่ที่ดี ใจที่ไม่ยึดติด การแก้กรรม ไม่ใช่แค่การทำดี แต่คือการไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ไม่โกรธ เมื่อชีวิตไม่เป็นไปตามที่หวัง ไม่ท้อ เมื่อคนอื่นไม่เห็นคุณค่า การปล่อยวางนี้ คือการทำให้กรรมเดิม ไม่กลับมาสะท้อนผลอีก ความอดทนและสติ การแก้กรรม เป็นกระบวนการยาวนาน ต้องอดทน ต้องสังเกต ต้องมีสติในทุกพฤติกรรม การตื่นรู้ในแต่ละวัน คือการสะสมความดีอย่างเงียบๆ และลดความเสียหายจากกรรมเดิม เมื่อเวลาผ่านไป คนที่เคยทำบาปมาทั้งชีวิต หากสำนึกผิดจริง ทำดีจริง สังเกตตัวเองจริง ผลลัพธ์ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน แม้อาจจะช้า แต่ก็มั่นคง ความสัมพันธ์รอบตัวเริ่มดีขึ้น เพราะกรรมใหม่สร้างภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ชีวิตของเราดีขึ้น ใจเริ่มสงบขึ้น เพราะไม่แบกความโกรธ ความอิจฉา หรือความเห็นแก่ตัว การแก้กรรม ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือคำสาป แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบตัวเอง การทำดีต้องต่อเนื่องและตั้งใจจริง การเปลี่ยนแปลงชีวิตเกิดจากการเปลี่ยนใจและพฤติกรรม ไม่ใช่จากคำปลอบใจหรือโชคช่วย การให้อภัย การปล่อยวาง และการทำดีโดยไม่หวังผล คือกุญแจสู่ชีวิตใหม่ที่เบาและอิสระ คนที่เคยทำบาปมากมาย หากกล้าที่จะสำนึกผิด และลงมือทำดีอย่างแท้จริง จะพบว่าจุดเริ่มของชีวิตใหม่ อยู่ตรงนี้ ในใจเราเอง สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟัง จงพบแต่ความสุขความเจริญ สาธุ